ไม่มีนามปฏิสนธินะกลุ่มที่มีนามปฏิสนธิอยู่นี่นะเข้าใจไหมจิตพวกนี้ทำหน้าที่ปฏิสนธิได้ด้วยนะแล้วก็ทำหน้าที่ภวังค์เข้าใจใช่ไหมคะอ่าเขามีรูปปฏิสนธิก็ไปอยู่ตรงนั้นห้าร้อยมหากัปในในหลักฐานบอกไว้นะ ห้าร้อยมหากัปเข้าใจเนาะอสัญญสัตตภูมิค่ะนะอันนี้ก็ว่าโดยว่าโดยบุคคลว่าโดยภูมินะแล้วก็ว่าโดยองค์ธรรมนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อว่าเอากลุ่มเหล่านี้มาทำอะไรก็คือเราก็ต้องแยกแยกบุคคลออกมาเพราะจะกระจายกระจายจิตเจตสิกรูปนี้เข้าใจนะคะว่าจิตเจตสิกรูปนี้เป็นภายใน เป็นภายในถ้าว่าโดยตัวเราก็คือสภาพธรรมที่อยู่ในตัวเราเข้าใจไหม ถ้าผู้อื่นก็คือภายนอกพระหิตทะเข้าใจใช่ไหมคะแล้วพระหิตทะเนี่ยมันมีทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ถ้าเราสังเกตนะ อันรูปเนี้ยเป็นสิ่งมีชีวิตก็ได้ไม่มีชีวิตก็ได้ อย่างโต๊ะเก้าอี้นาฬิกาโทรศัพท์อะไรว่าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะเขาก็เขาก็เป็นรูปนะคะ เข้าใจเนาะนิพพานก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะ นิพพานเป็นอารมณ์ใช่ไหมอ่าเข้าใจนะคะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยพูดถึงว่าถ้าว่าโดยโดยข้างในก็คือเราเอาตัวเราเป็นประมาณก่อนเข้าใจใช่ไหมคะนี้เอาบุคคลเอาบุคคลทั้งแปดที่กล่าวมาเอามาขยาย ว่าในจำนวนแปดบุคคลเนี้ย มีภายในของตัวเองเท่าไหร่ ว่าโดยแปดสิบเก้าอะนะแปดเก้าห้าสองอะแล้วก็รูปยี่สิบแปดอะเข้าใจนะคะองค์ธรรมของปฐมบทนะ ฟังเข้าใจไหมคะ อ่าตอนนี้เอาองค์ธรรมของปฐมบทมาแตก เอาบุคคลมาว่าถ้าเป็นบุคคลที่เกิดอยู่ในอบายภูมิสี่ใช่ไหม ชื่อทุคติอเหตุกะบุคคลเนี่ยนะเขาจะมีจิตภายในของเขาเรียกว่าอชฺฌตฺตาธรรมมา เข้าใจไหมคะเท่าไหร่อย่างเงี้ย ทีนี้ก็มาดูว่าอ่ะ คนพวกเนี้ยอย่างที่เขาเป็นสัตว์นรก สัตว์เปรตสัตว์อสุรกายสัตว์เดรัจฉานพวกเนี้ยนะ สัตว์เหล่านี้เนี่ย เขาจะมีจิตประจำตัวอย่างเดียวกันใช่ไหม อุเบกขา สันติรณะอกุศลวิปากจิตหนึ่ง เป็นจิตประจำตัวเขาทั้งชาติเลยตั้งแต่เขาเกิดมาใช่ เขาเรียกว่าจิตประจำตัวเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า เขามีโลภะโทสะโมหะ เกิดกับเขาได้ตลอดเลยอย่างสัตว์นรกเนี่ยเขาจะถูกทรมาน เขาก็กลัว ถ้ากลัวปั๊บโทสะเกิดถูกไหม อ่าโทสะเป็นโทมนัส กลัว แค่เห็นนายนิรยาบาล จะเอาตัวไปลงโทษแล้วก็เหมือนผู้คุมขังอะเนาะ แค่เห็นแค่นั้นแหละ เกิดหวาดหวั่นเลยกลัว ไอ้นั่นโทสะเกิดได้ตลอด แต่ถ้าตอนไหนยังไม่ถูกลงโทษก็มีความรู้สึกอยากจะอยู่แบบนั้นเรียกว่าอยากจะเป็นแบบนั้นแต่พอจะถูกลงโทษเมื่อไหร่ก็กลัวละ แล้วมีทั้งโลภะมีทั้งโทสะและโลภะโทสะก็เกิดกับโมหะ นั่นอกุศลสิบสองแล้วว่าโดยรวมมา แล้วอยู่ในขันธสันดานของสัตว์ สัตว์นรกสัตว์เปรตสัตว์อสุรกายสัตว์เดรัจฉานพวกนี้ ในขันธสันดานของเขาวิจิกิจฉายังละไม่ได้เพราะมันเป็นวิจิกิจฉานุสัย มันเป็นอนุสัย ไม่ได้เอาออกกันง่ายๆใช่ไหมความสงสัยพิเศษเนี่ยนะ และอุทธัจจะเนี่ยอย่างที่เราเคยเรียนกันพระอรหันต์ ใช่ไหมปัญญาในอรหัตตมรรคเท่านั้นที่สามารถที่จะละได้ ดังนั้นทั้งหมดสิบสองดวงว่าโดยรวมใช่ไหมคะ สัตว์นรกสัตว์เปรตสัตว์อสุรกายเดรัจฉานพวกนี้มีหมดเลย อ่าแสดงว่าสภาพธรรมที่เรียกว่าอกุศลจิตสิบสอง เป็นอชฺฌตฺตธรรมเข้าใจใช่ไหมคะ เนาะ แล้วมี อเหตุกจิตสิบเจ็ด เว้นหสิตุปทาจิตหนึ่งนี่จิตพระอรหันต์เราเว้นออกก่อนเนาะ สิบเจ็ดเนี่ยถ้าเราสังเกตตาหูจมูกลิ้นกาย สัตว์นรกสัตว์เปรตสัตว์อสุรกายเดรัจฉานพวกนี้ มีหมดเลย ถ้าตาไม่มีจะไม่เห็นนายนิรยาบาลและจะไม่เกิดความกลัว ถูกไหม ถ้าหูไม่ได้ยินเสียงแผด แผดกรีดร้อง เขาก็จะไม่รู้สึกกลัว อย่างพวกเราเนี่ยเวลาได้ยินเสียงแค่กรีดร้องตรงนั้นเราก็แบบหันหน้าไปอย่างเงี้ยเนาะ แค่กรีดคนเดียวนะเออแค่กรีดคนเดียวนะกรีดกรีดกรีดอยู่คนเดียว เราก็ทันทีทันใดเลยมองแต่ว่า ในห้องคุมขังใหญ่ๆ เขาเอาไว้รวมกัน ลงโทษ ลงโทษ แล้วแล้วเมืองนรกที่ท่านพูดโดยพิสดารเนี่ย กำแพงหนามาก ไม่สามารถจะออกไปได้ง่ายๆแล้วนายนิรยาบาลเนี่ยอยู่ทุกประตูเลย เฝ้าดูแลทุกประตูเลย ยิ่งกว่าคุกค่ะยิ่งกว่าคุกในเมืองมนุษย์ค่ะ เพราะว่าในนั้นเนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกว่าอยู่ใต้ดินนะห่างออกไปสองแสนกว่ากิโล จากเมืองมนุษย์เนี่ยลงไป
ไหน
อ่า ไม่สามารถหรอกเสาเข็มยังตอกไม่ถึงเลย
ไม่ใช่สองแสนกว่ากิโล
สองแสนกว่ากิโล แล้วในเมืองนรกท่านบอกว่ามันมันเป็นทรงกลม เป็นทรงกลมเหมือนถ้ำอ่ะ เป็นทรงกลมแล้วก็สัตว์นรกที่ทำความชั่วในเรื่องต่างๆก็ไปอยู่ในที่ที่ตนเอง ได้สร้างกรรมตอนเป็นมนุษย์เอาไว้ แล้วก็ลงมาอยู่ที่นั่นแหละ แล้วก็มีนายนิรยาบาลก็ทำหน้าที่ไปกรรมกรรมที่จะต้องไปเกิดเป็นนายนิรยาบาลก็มีเพื่อที่จะต้องไปทำเรื่องนี้กรรมที่จะต้องทำให้ไปเกิดเป็นท่านพญายมราชก็มีพญายมราชท่านกลางท่านจะไปทำงานที่นั่นแต่ท่านอยู่บนสวรรค์นะ ท่านอยู่บนสวรรค์ อ่าแต่ว่าท่านไปทำงานที่นั่นท่านเป็นผู้ใหญ่ อ่า เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เห็นได้ยิน ได้กลิ่นกลิ่นคาวเลือด มันก็ต้องได้กลิ่นนะ เพราะมีภาษาทะหมดเลย รูปยี่สิบแปดเกิดกับเขาหมดเลย แล้วถ้าเราสังเกตนะว่ารูปยี่สิบแปดเกิดได้ในกามภูมิสิบเอ็ดใช่ไหม เพราะฉะนั้นทั้งเราก็ไม่รู้ว่า มีสัตว์นรกที่เป็นเกี่ยวกับภาวะเพศอะเนาะ เออก็เป็นไปตามอำนาจนั้นกรรมที่เคยทำตอนเมืองมนุษย์อะนะ ก็ไปให้จัดสรรให้ไปลักษณะอย่างนั้น แล้วก็มี การทำโทษเสร็จเลือดมันก็ เหมือนกับทั่วไปอ่ะก็ยังมีขันธ์ห้า ยังเป็นขันธ์ห้าเหมือนเรา เลือดเนื้อเชื้อไขเวทนาอะไรมีหมดเลยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีเหมือนเราทุกอย่าง ดังนั้นร่างกายพอถูกทำโทษปั๊บเลือดพุ่งไหม เอออย่างเงี้ยเนาะแล้วก็กลิ่นคาวมันก็ต้อง ใช่ไหมคะ อ่า แล้วถ้าหากว่าลิ้นน่ะจะต้องได้รับรสเกี่ยวกับการทรมานล่ะ ใช่ไหม กายถูกต้องสัมผัสในนั้นเนี่ยท่านบอกว่ามันร้อนมากมันทรมานมากแสงแดดอย่างนี้ยังร้อนน้อยกว่าในสัตว์นรกในเมืองนรกอีก ท่านว่านะ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ความทุกอย่างอ่ะมันมีแต่แต่ทุกข์อ่ะเขาเรียกอปายะก็คือมีความไม่สบายเลย เข้าใจไหมอปายอบาย คือไม่มีสบาย ถ้าสบายก็คือ กลุ่มของสุคติ โดยมากสบายก็คือมันก็ยังดีกว่าตรงนั้นอ่ะ เป็นที่ทำโทษโดยเฉพาะเลย กรรมที่ตัวเองทำเอาไว้ มันก็เลยจัดสรร ความไม่รู้หลายๆอย่างทำให้ลงไปอันนี้เป็นชั้นสูงที่ท่านแสดงเอาไว้อะนะค่อยไปเรียนต่อตรงนั้นอีกทีหนึ่งแต่ว่าดึงมาพูดเพราะว่าจะให้พวกเรารู้ว่า เวลาเดี๋ยวเราจะมองไม่เห็นภาพนี้ว่าเขาสัตว์เหล่านี้เนี่ย มันเป็นเอ่อเขาเรียกอชฺฌตฺตธรรมมาได้ยังไงใช่ไหม มันอยู่ในคณะสันดานนี้เพราะท่านแสดงองค์ธรรมแปดสิบเก้า ห้าสิบสอง ยี่สิบแปดเป็นการแสดงรวมไง เราก็ต้องดึงออกมาให้เห็นภาพว่ามันเป็นของใครบ้างใช่ไหม อย่างเงี้ย เนาะอเหตุกจิตเนี่ยว่าโดยรวมมันมีสิบเจ็ดอันเนี้ยเดี๋ยวไว้เรียนในมัชฌิมตรีเรื่องของวิถีจิต ก็จะเห็นพวกเนี้ยทั้งหมดเลย แล้วก็บุญเกิดกับเหล่านี้ได้ไหมได้ถ้ายกตัวอย่างก็คือยกตัวอย่างเก่าๆที่เคยอ่านเจอนั่นแหละก็คือพระมหาโมคคัลลานะนั่นแหละ ท่านก็นำบุญที่ญาติโยมที่เป็นอะไร สมมติว่า กลุ่มหนึ่ง ญาติเขาตายลง แล้วเขาก็ไปทำบุญ ในยุคนั้นก็พอดีก็ได้เจอพระโมคคัลลานะอย่างเงี้ย อ่าก็ทำบุญแล้วก็ถามพระโมคคัลลานะว่า ญาติของเขาอะตายไปไปอยู่ที่ไหนตอนนี้อย่างเงี้ยนะ พระโมคคัลลานะก็บอกว่ามองแป๊บเดียวท่านมีฤทธิ์นี่ใช่ไหม มีฤทธิ์อ๋ออยู่นรกขุมนั้น แล้วจะทำยังไงดีเจ้าคะ จะช่วยเหลือเขาได้ยังไง อ่าพระโมคคัลลานะก็บอกว่าเอออ่ะเดี๋ยวจะเอาบุญที่โยมโยมเนี่ยทำนี่แหละเดี๋ยวจะได้เอาไปบอกให้เขาอนุโมทนา อย่างเงี้ย อ่าพอทำกิจบนเมืองมนุษย์เสร็จท่านก็ใช้ฤทธิ์ลงไป ในนรกขุมนั้นก็ไปบอกให้ญาติโยม ของท่านญาติโยมของเออพวกนั้นอ่ะนะ เอาไปบอกเรื่องบุญเรื่องกุศล สัตว์นรกเหล่านั้นอ่ะ พอเขามีบุญเกิด เขาก็ตายปั๊บเกิดทันทีเลยบุญของเขา เกิดเป็นไปเกิดบุญเกิดไงไปเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดาแล้วแต่นะแล้วแต่บุญที่ตัวเองสั่งสมเอาไว้หลายภพหลายชาติด้วยก็แล้วแต่ อันนี้มันเป็นพลังของบุญนะเรียกพลังบุญเนาะ เอออย่างเงี้ยดังนั้นบุญก็จะเกิดกับสัตว์เหล่านี้ได้ เข้าใจนะคะ เห็นไหมว่าทั้งบุญทั้งบาป เกิดได้หมดเลย ไม่ว่าจะเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสสัมผัสถูกต้องตรงอเหตุกะ พอเขามีอเหตุกะปั๊บยังไงยังไงบุญบุญบาปเกิดแน่นอน อย่างพวกเราอ่ะเห็นปั๊บบางทีบุญเราเกิดเลยเห็นปั๊บบางทีบาปก็เกิดกับเราเลยใช่ไหม เหมือนกันนะ ดังนั้นนี่ว่าโดยรวมนะสภาพธรรมโดยรวมที่เป็นอชฺฌត្តธรรม นะคะเรียกว่าอชฺฌត្តตาอชฺฌត្តตาธรรมา อชฺฌត្តตาธรรมา ว่าโดยรวม แต่อชฺฌត្តตาธรรมาพวกนี้เดี๋ยวเขาจะไปรับอารมณ์อะไรอะไรเดี๋ยวเราก็ต้องไปเรียนในส่วนของอชฺฌត្តตารัมมนาธรรมาอีกทีหนึ่ง ในบทต่อไปเข้าใจใช่ไหมตอนนี้เราเหมือนกับเราเรียนสภาพธรรมที่อยู่ภายใน แล้วก็ต้องมีอารมณ์แน่นอนแต่ว่ายังไม่พูดถึงอารมณ์เข้าใจไหม เอาแต่สภาพธรรม ที่กำลังอยู่ภายในอยู่เข้าใจใช่ไหมคะ เดี๋ยวเอาภายในนี่แหละไปรับอารมณ์อะไร เนาะ เออ
แล้วทำไมเอ่อทุ ทุคติอะค่ะ
ค่ะปกติ
ถึงมีมอกุแตกเนี่ย
เอาตะกี้หนูได้ฟังไหมอ่ะ
สามชั้นอะ
<laughs> เออตะกี้ตะกี้หนูหนูฟังแล้วหนูฟังเพลินไป เออหนูฟังเพลินจริงๆนะตะกี้เขาตั้งใจฟังอยู่ เออแต่เขาก็แบบฟังแล้วก็ คิดตาม ทีนี้คิดแล้วคิดเขาคิดไปไหนไม่รู้ก็เลยไม่รู้ว่าเขาไปไหนดึงมาไม่ทัน <laughs> อ่าได้ เนี่ยค่ะ เราดูนะว่ารวมได้ยังไง สามสิบแปดเรารวมจิตเขาด้วยสิ
จิตที่เกิดตั้งแต่เริ่มเกิดอะค่ะ
จิตที่เกิดด้วย
จ้ะรวมจิตที่เกิดด้วยเนาะจริงๆเขาฟังหมดแหละตะเกียนะแต่ว่าเขาสงสัยเฉยๆว่าทำไมเลขรวมกันแล้วได้สามสิบแปดอ่าเราก็มารวมกันสิใช่ไหมสิบสองกับแปดเป็นยี่สิบแล้วเนาะหรือว่าเอานี่ก็รวมกันก่อนก็ได้เป็นยี่สิบเก้า สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ใช่ไหมคะคุณอินทันนะคะ เนาะ เออ โอเค get out เอ้ยไม่ใช่ get in <laughs> get in get in <laughs> เอออันนี้ต่อไปบุคคลชื่อนี้ดูเออดูนะสุคติอเหตุกะเนาะ นี่นี่เกิดดีใช่ไหมเป็นมนุษย์เทวดาเนาะ แต่ว่ามนุษย์ที่บ้าใบ้บอดหนวก เราจำให้ดีนะเนี่ยสำนวนเป็นอย่างนี้เลยเราจะได้จำได้ นะบ้าใบ้บอดหนวก ก็คือตาบอดหูหนวกเป็นใบ้เป็นบ้านับเลขไม่ถึงสิบด้วยนะบุคคลเนี่ย มี ดังนั้นจิตของเขาจิตประจำตัวคืออุเบกขาสันติรณะกุศลวิบาก เป็นผลของกุศลใช่ไหม จำไว้ดีนะผลของกุศลเนี่ย เจ้าอินเขาเห็นกุศลเขานึกว่าเป็นกุศลต้องบอกเขาอีกทีนึงเข้าใจนะคุณอินนะ วิบากแต่เป็นสันสันตีที่เป็นอเหตุกะ จิตประจำตัวหนึ่งบาปก็เกิดได้บุญบุญก็เกิดกับเขาบาปก็เกิดกับเขาเหมือนกัน ก็เป็นปุถุชนยังไงก็เสพอารมณ์ได้ทั้งหมดหกอารมณ์เลยใช่ไหม เมื่อเสพได้ทั้งหมดหกอารมณ์ว่าโดยรวมเนี่ยบุญบาปเกิดได้ตลอดเลยเพราะเขามีตาหูจมูกลิ้นกาย เข้าใจนะคะ ส่วนส่วนสัมปติชนะจิตสองอะไรเดี๋ยวมันเกี่ยวกับเรื่องของวิถีจิตที่จะเรียนในมัชฌิมตรี ก็ต้องยกมาหมดก่อนนะคะ อืมเพราะว่าเป็นอชฺฌตฺตาธรรมาเนาะเออดึงออกมา ได้สามสิบแปดเท่ากันนะคะ นะคุณมองนะ เออเท่ากัน ต่อไปบุคคลที่มีเหตุสองมีอโลภะเหตุกับอโทสะเหตุนี่ขาดปัญญาเลยนะ ตั้งแต่เกิดเลย เราต้องดูว่ามวิดวงใดดวงหนึ่งถ้าเรานับแล้วก็แค่นับดวงเดียวของเขานะซึ่งเป็นอชฺฌตฺตาธรรมาถูกไหม แต่นี่ว่าโดยรวม นะ มีเหตุสองเลขสองคือเหตุสองอโลอโท เนี่ยเพราะว่าพวกเราเก่งกันแล้วก็เลยเขียนแต่ตัวเลข <laughs> จำได้กันหมดแล้วไงเอ่อนี่เลขนี้เอ๊ะจะต้องไม่มีสงสัยแล้วนะคืออะไร <laughs> ว่าจะถามอยู่แล้วเชียว <laughs> <laughs> เกือบไปแล้วนะ
ไว้แล้ว
ดักไว้ก่อนนะ <laughs> อ่า คือคนที่มีเหตุสองเนี่ยแม้จะไม่มีปัญญาแต่เขาก็ยังเป็นปุถุชน เราอย่าลืม ว่าเขายังเป็นปุถุชนอยู่บาปบุญก็เกิดกับเขาได้ตลอดเพราะเขาก็มีตาหูจมูกลิ้นกายแม้จะเป็นมนุษย์หรือว่าเทวดาก็ตาม เข้าใจนะคะ เดี๋ยวจะ
รู้หนูหนูติดมองติดเรื่องเหตุสองเนี่ยแหละค่ะ
เออติดติดยังไงคะจะถามอะไร
เหตุสองที่ที่ว่ามนุษย์ เขามีอโลอโทมาตั้งแต่เกิด
ใช่แต่ว่าเขาก็ยังมีโลโทโมไงในคณะสันดานก็ต้องเป็นอนุสัย
ใช่ไหมคะ หมายถึงว่าเขาเกิดใหม่แล้วใช่ไหมคะก็มีเหตุเหตุครบ
ใช่จ้ะ เหตุครบเลยแต่เหตุเหตุเหตุนี้เขาต้องมีห้าถูกไหม เขาเขาว่าโดยรวมอะว่าโดยรวมเขามีห้าใช่ไหม เขาขาดขาดปัญญา
เขาขาดขาดปัญญา
อ่าขาดปัญญาเพราะเหตุที่เราแสดงมีหกใช่ไหมล่ะ
เพราะโมจะโมปัญญาจะอยู่ในเหตุ แต่
อะโม
ใช่ อโลอโทเนี่ยเป็นจิตดวงที่เขามาติดติดมากับเขา
ใช่ อ่า ติดมาคือเกิดตั้งแต่เกิดเลย
เพราะฉะนั้นในขันธสันดานของเขาก็คือเป็นคน เอ่อที่มีที่อาจจะโกรธน้อย อย่างนั้นเหรอคะหรือก็ไม่มีโกรธเลย
เอ้ยไม่ใช่นี่เดี๋ยวนะคืออย่างนี้ บุญสองอันเนี้ย บุญสองสภาวะเนี่ยทำให้เขามาเกิดเป็นมนุษย์นะ
อ๋อ
อย่าลืมนะอโลอโทเนี่ย
เป็นจิตดวงสุดท้ายที่นำมาเกิด
ใช่เพราะว่าชาติที่แล้วอ่ะ
เขาเขาไม่มีอโลอโล
เขามีเขามีอโลกับอโทมากกว่าพวกโลโทโมช่วงช่วงจิตสุดท้ายอ่ะคือเขาทำบุญมาเขาอาจจะไม่ได้มากหรอกแต่ว่าเขาอาจจะทำบาปมากกว่าทำบุญก็ได้ถูกไหม
มากกว่า อ๋อ
แต่ว่าสุดท้ายไงจิตดวงสุดท้ายไง
วินาทีนั้น ท้าย หรือจะนึกถึงผู้ที่ทำอะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แค่เขาคิดแค่เขาเขาปลื้มใจศรัทธาเกิดแค่ครั้งเดียวของเขา ตัวเนี้ยมันก็พาเขา
อโลอโทก็เกิดได้เลย
อ่าอโลอโทเป็นตัวผลักไง เป็นพลังบุญเข้าใจใช่ไหม อืมพลังบุญที่เขาเกิดเกิดมาเป็นมนุษย์เทวดาอย่าลืมว่าสิ่งที่เคยสร้างเหตุเอาไว้เหตุนั้นน่ะ มันเหมือนกับที่เราเคยได้ยินว่ามีแต่บุญกับบาป
จะผลัก
ติดตามมาใช่ไหม อย่างเงี้ย อันนี้เป็นหน้าสิ่งที่น่าสนใจก็คือมีแต่บุญกับบาปเท่านั้นผลักมาตามมาอย่างเงี้ยนี่คือสำนวนเนาะจริงๆแล้วมันก็เกิดดับเกิดดับนะ อ่ะเข้าใจแล้วนะคะโอ้คุณหม่องเขาเขาใช้คำถามได้ได้เนียบมากเฉียบมาก <laughs> เออเรื่องของเรื่องคือเขาโกงกง <laughs> โกงว่าเอ๊ะ ในเมื่อเออเขามาอย่างนี้แล้วเนี่ยนะเขามาอย่างเนี้ย เอ๊ะเหมือนกับเขาไม่มีโลโทโมเลยเหรออันนี้อย่างหนึ่งเนาะ หรือไม่เขามาได้ยังไงอ่ะทำไมเขามาได้แค่อโลกับอโทอย่างเงี้ยเนาะเออน่าสนใจนะคำถามก็เฉียบนะเออ
แล้วคนอื่นไม่สงสัยนะหนูสงสัยอยู่เลย
<laughs> ก็ดีแล้วไงเขาที่ที่เวลาเขาถามเขาเขาตอบ
นี่ไงผู้มีปัญญา
เออ <laughs> คุณยุเวลาเวลาถามเขาที่เขายังตอบช้าเพราะว่าเขากำลังพินิจพิเคราะห์อยู่นะ
ที่จะดีๆนะ
เอ่อ กำลังวิจัยธรรมอยู่ใช่ไหม <laughs> อันนี้พอเข้าใจได้เนาะคุณหมองเข้าใจแล้วนะคะ